ออะไรอ่ะ
หนูเหรอ
เมื่อกี้ฉันจูบเราแล้วเธอต้องรับผิดชอบเรานะ
จริงป่ะเฮ้ยเขายินดีรับผิดชอบ
เธอชื่ออะไรครับ
เขาอะนะ
เออฮะ
เขาชื่อว่าร่างสวัสดิ์
โอ้ชื่อเข้ากันกับเขาเลย
เฮ้ยจริงเหรอตัวเองชื่ออะไรอะ
ชื่อพี่พี่ชื่อล่าพรหมจันทร์ เลวทั้งคู่
มาชื่อออกจะน่ารัก
มึง น่ารักป้าเขาจะมองเราเป็นคนยังไงเนี่ยนี่นี่เธอเธออยู่เมืองเนี้ยอยากไปอยู่เมืองเราเปล่า
เมืองพี่เหรอ
อืม
ถ้าหากว่าหนูไปอยู่เมืองพี่หนูก็ต้องแต่งงานกับพี่ใช่ปะ
ใช่ไปอยู่เมืองพี่ไปไหนไปอยู่กินกับพี่ไปแต่งงานกับพี่เลย
หนูยังไม่อยากมีแฟนเลยอ่ะ
โอ้มีเธอนะเชื่อพี่เถอะชวนน้องแต่งงานได้ไหมจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ไปงานกบาลพ่อมึงเมื่อไหร่
จะขอโสดความเศร้าให้เหงาใจ
มึงจะทำไมกูละนะ
ประเดี๋ยวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญมึงแล้วไอ้บ้า
ใครจะมาเมียงมองและมาให้ตา
โอ๊ยไอ้บ้ากูรำคาญ
แต่งงานเถิดน้อง
กูจะไปฟ้องแม่มึงที่บ้าน
เดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วแหละน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เดี๋ยวฟาดกระบาลมึงเสียไอ้โง่
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ช่างพูดพ่อมึงอะไร
โอ้
ตายไหมเนี่ย
ไปกวาดหน้าแม่เลย
พี่เตะล่างสวัสดิ์ทำไมอ่ะ
ก็พี่ล่าพรหมจรรย์ไม่ชอบ ไปนั่งข้างบนเลยอีล้านสว่าง
กับผู้หญิงไงมันเรียบร้อยหน่อยเดี๋ยวมึงไปทำนี่ใครจะชอบ
เออ
ก็เจ็บอ่ะ
เอารถทะเบียนป้ายแดงเลยครับแปดศูนย์แปดหนึ่งขยับเลยครับ
ไปบอกให้ผัวมันขยับรถด้วย
ไอ้บ้าฉันไม่มีผัว
ลิ้วทอง
พี่พูดอะไรเนี่ย
ลิ้วทองสวยจังเลย
พี่
น่ารักอะ สวยว่ะ
พี่พูดอะไรเนี่ยหนูขาดแล้วเนี่ยมันขาดพี่อ่ะ
ผู้หญิงอย่างนี้ต้องเขินต้องอายไงใช่ไหมล่ะ
ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ว่าศึกมาเนี่ยจะแต่งด้วยเลย
โอ้แม่งครบชุดเลยอ่ะ
พี่ทนได้ ด้วยความรักรักคือการเสียสละรักคือการทน
ได้
เดี๋ยวไม่ขอเลยเดี๋ยวไม่ขอ
พูดอะไรนะคะเนี่ย อย่าไปยุ่งเรื่องของเขา
รู้สึกตัวว่าโดนส้นตี
โอ้โห
น
พี่จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
จองเหรอ
แหม่เพิ่งเปลี่ยนแหวนเหรอ น่ารักจังมาเกี้ยวดีกว่า
พี่จะเกี่ยวเพลงอะไรคะ
เกี้ยวแบบพระเอกกับนางเอกแขกอะ
อย่าบอกนะหนูต้องวิ่งด้วยอะ
ต้องวิ่งวนรอบต้นไม้แล้วหันมาจ้าเอ๋กันแบบหนังอินเดียอย่างเงี้ย
อุ้ยหนูวิ่งไวไม่ได้นะ
วิ่งไวไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาวิ่งแค่พอประมาณพอ
ได้ค่ะ
อ้าว
เตรียมพร้อมค่ะ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีญาติน้ำทิพย์ชโลมใจ
ดูหนังแขกเลย
ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ใจเตือนต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนที่ฉันมีรักมันอย่าลืมวันสว่างสว่างมนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีอยากทิพย์ชโลมใจไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพิ่มห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนเสียงเพลงช่วย
เฮ้ย ไปตีทำไม
ไม่สวยเลย แม่ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยชิบหายเอามาพาดจะแดกแล้วกูอะ ขาไม่ดีว่าอะไรวิ่งเร็วกว่ากูอีกงามไส้
ทำไมวันนี้ไม่ดังอ่ะ
โอ้โหอุตส่าห์แต่งตั้งนาน
เดี๋ยวไม่ง้อเลยนะ
ไม่ไหว
ไปใช้ความรุนแรงกับเขาได้ไง
มันหลอกณเดชน์ให้วิ่งอะ
นั่นดิ รูปร่างเหมือนผีเป็ด
จะวิ่งบ้างไหม
ไม่ดีมั้งจ๊ะ
แพรชยาแพรชยาไม่ต้องห่วงนะ
ว่าไงจ๊ะพี่มัคยอ
พี่มาคยอ ไว้ใจพี่ได้
เฮ้ยไปไหนอะ
เราทั้งสองคนรักกัน แต่เจ้าไม่ต้องกลัวพี่มาคยอจะขอทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่จะไม่เอาเปรียบเจ้าเด็ดขาด
พี่พูดจริงๆนะ
และที่สำคัญเรามาคยอน่ะก็จะไม่แก้แค้นพ่อของเจ้าด้วยเอาไว้มีโอกาสว่างๆพี่จะมาหาเจ้าที่นี่อีกนะแพรชยา
เหรอ
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่มัคยอ
ไปจ้ะ
แผ่นดินพม่าเหนือเข้าง่ายแต่ว่าออกยากกับพี่เอาแบบนี้นะเดี๋ยวแพรสยาจะไปส่งพี่ที่ประตูเมืองนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ ไปเถอะจ้ะ
รีบไปนะจ๊ะ
ฮัลโหลสอง
ผีหนีเขา